สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee คลิปนี้นุชจะพามาทำตีนไก่เหนียวหรือว่าไก่แก่นะคะ เป็นตีนไก่แก่แบบนี้ค่ะ ได้มาจากตลาดนะคะ กิโลกรัมละ สี่สิบ บาทค่ะ นำมาล้างน้ำทำความสะอาดสัก สองสาม น้ำก่อนนะคะ จากนั้นนำมาตัดเล็บค่ะ ตัดเล็บแล้วก็ตัดส่วนที่สกปรกออกนะคะ เมื่อตัดเล็บเสร็จแล้วเราก็จะล้างอีกครั้งด้วยเกลือค่ะ ใส่เกลือประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ คลุกเคล้าให้ทั่วตีนไก่เลยค่ะ แล้วล้างออกค่ะ เมื่อล้างสะอาดดีแล้วนะคะ นำมาเรียงลงหม้อเลยค่ะ วันนี้นะคะนุชจะใช้เป็นหม้อตุ๋นแรงดันนะคะ จะได้ลดเวลาในการต้มค่ะ เพราะตีนไก่เหนียวนี้นะคะ เป็นไก่แก่มันจะเหนียวและแข็งมากๆเลยค่ะ ต้องใช้เวลาในการต้มนานเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใช้หม้อตุ๋นแรงดันก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีค่ะ ตีนไก่ก็จะตุ๋นออกมาแล้วเปื่อยกำลังดีค่ะ แต่ถ้าหากเราใช้หม้อธรรมดานะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเลยนะคะ ใส่ขิงนะคะ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด แว่นนะคะ แล้วตามด้วยเกลือ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ ตุ๋นไปเลยค่ะ นับจากเวลาเดือดนะคะ ยี่สิบห้า นาที ตีนไก่ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เปื่อยกำลังดีนะคะ พร้อมทานนำไปต้มซุปเปอร์หรือว่าทำยำได้เลยค่ะ แต่วันนี้นะคะนุชจะนำมาเลาะกระดูกค่ะ ด้วยการแช่เบกกิ้งโซดา แต่วันนี้นุชไม่มีเบกกิ้งโซดานะคะ จะใช้เป็นผงฟูแทนค่ะ ละลายผงฟูกับน้ำนะคะ แล้วนำไก่ตีนไก่ลงไปแช่น้ำประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ เวลาแช่ตีนไก่ให้แช่ในตู้เย็นนะคะ ตีนไก่ของเราจะได้ไม่เหม็นค่ะ พอครบเวลาแล้วนะคะ ก็นำออกมาพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาเลาะกระดูกได้เลยค่ะ ตีนไก่นะคะ ถ้าเราต้มเปื่อยดีการเลาะกระดูกก็จะง่ายค่ะ วิธีการก็จะกรีดตามแนวยาวของกระดูกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยหักกระดูกออกมาทีละข้อ จะค่อนข้างหักง่ายนะคะ เพราะว่ากระดูกเขาใหญ่แล้วก็ต้มเปื่อยดีนะคะ เมื่อเลาะกระดูกเสร็จแล้วนะคะ เอาส่วนเนื้อของตีนไก่นะคะ ไปแช่ลงไปในน้ำเบกกิ้งโซดาหรือว่าน้ำผงฟูนะคะ ก็จะเพิ่มความฟูให้กับตีนไก่เราได้ค่ะ นำไปทำยำหรือนำไปทำแกงก็อร่อยค่ะ ชิ้นไก่มันใหญ่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าตีนไก่เหนียวเนี่ยใหญ่มากๆ ก็เลยต้องตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ส่วนหนึ่งนะคะก็จะเอามาทำแกงวันนี้ค่ะ มีส่วนผสมก็คือมันฝรั่งนะคะ มะเขือเปราะแล้วก็เลือดไก่โหระพาค่ะ ตั้งหม้อใส่กะทิลงไปแล้วก็ตามด้วยพริกแกงเขียวหวานลงไปผัดในน้ำมัน เอ่อ ในกะทิค่ะ เมื่อกะทิแตกมันเดือดแล้วนะคะ ก็เติมหางกะทิลงไปค่ะ ปรุงรสเลยนะคะ ด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ ผงปรุงรส ปรับรสชาติตามชอบตามใจคนในครอบครัวเราเลยค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วใส่มะเขือเปราะลงไปค่ะ ตามด้วยมันฝรั่ง แกงเขียวหวานใส่มันฝรั่งอร่อยมากนะคะ ลองดูนะคะทุกคนอร่อยจริงๆค่ะ ตามด้วยเลือดไก่ค่ะ หากใครไม่ชอบเลือดไก่ก็ไม่ใส่ ส่วนที่บ้านชอบเลือดไก่กันมากๆเลยค่ะ และปิดท้ายด้วยตีนไก่เลาะกระดูกที่เราเลาะไว้นะคะ คนให้เข้ากันชิมรสชาติก็จะต้มต่อให้แกงต่อให้น้ำเดือดอีกสักพักนะคะ แล้วก็ปรุงรสตบท้ายนะคะ ด้วยน้ำปลาและเพิ่มความเข้มข้นรสดีอีกนิดนึงค่ะ มันฝรั่งสุกดีแล้วนะคะ ก็ตบท้ายด้วยใบโหระพาเลยค่ะ กดใบโหระพาแค่พอสลดนะคะ ลงไปในน้ำเดือด หลังจากนั้นก็ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ก็ได้เป็นแกงเขียวหวานตีนไก่ไร้กระดูก ใส่มันฝรั่งหอมๆอร่อยๆทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าขนมจีนรสค่ะ